พี่ขอของในร้านได้ไหม
ได้
นี่ ถ้าพี่เราให้แล้วเราก็เอาตะกร้าใหญ่ไปเลยสกูชี่หนึ่งสอง เครื่องเขียนเอามาหมดเลย นี่ รูบิก สายห้อย กบเหลาอันนี้ก็กบเหลาเอาไปเลย แฟ้มการ์ดกระเป๋าตังค์ ตักจี กิฟ กบเหลาแล้วก็กิฟ ช้อนหวี สี กล่อง การ์ด ของแถม โพสต์อิท สติกเกอร์ เฟรมกลาส เอาไปหมดเลย แป๊บนึงนะคะมาแล้วค่ะทุกคนเรามาซื้อต่อ ของทำเครื่องประดับ กบเหลาไปต่อ กระป๋อง เสร็จแล้วนะคะ ไปกัน ถือไม่ไหวแล้ว ไป อ่ะพี่
โอ้โหเยอะขนาดนี้เอาไปเก็บเลยนะ
เอิ่ม
ไปเลย